สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบ แปลงนะคะ ขนาดของที่ดินนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ คือ ห้า แปลงนะคะ ที่ดิน ห้า แปลงนี้นะคะ ขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ อยู่ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ทางด้านในนู้นทางทางด้านนู้นนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินของเราตอนนี้ยังไม่ได้ clearing เลยนะคะ จะมีหญ้าขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวคุณมาร์คที่จะเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ จะเป็นผู้ดำเนินการ clearing นะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ จะมีเสาไฟฟ้านะคะ ผ่านในโครงการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีถนนคอนกรีตที่สามารถวิ่ง รอบๆโครงการได้เลยนะคะ แล้วในโครงการนะคะก็มีบ่อบำบัด น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รอคุณมาร์คมาดำเนินการเรื่องของ clearing แล้วก็จะขุดลอกท่อระบายน้ำนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือเรียกว่า เอ แบค นะคะ แล้วที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะคะ คืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนนวมินทรา ชิชูทิศนะคะ นี่นะคะ โรงเรียนนะคะ เป็นที่ดินทำเลทองนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับ โรงงานคูกรุ๊ปนะคะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะติดถนนหลักด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ อยู่สมุทรปราการไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของเรานะคะ นี่คือบรรยากาศ ของแปลงที่ดินนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ให้มาเห็นด้วยตาของลูกค้าเองว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักเมย์มาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ